ชิบหายแล้วกูโดนลุม
จ้าก็มีค่าบ้างป่าไปไหนละคนใหญ่ใจแต่จะฟังนายแว้นฟอร์มช่างวีทูมาเสี่ยงทายว่า
อู้อุ้ยอุ้ยมาดิ
ไปแล้วมึงจะหายไปฟอร์มช่าง Come back to the game Supply to เอาหัวมึงมาละเรงมึงไม่ต้องพูดให้พวกกูพูดเองทำทรงมาฟอร์มช่างไอ้สักแค่ตามเทรน
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับแม็กดรีมฟ้านะครับผมวันนี้มาเล่นโลอินทอนนะครับวันนี้จะไปหาตีโรงเรียนตีแก๊งปทุมเท่าไหร่เอาไปดูนะฮะว่าสนุกแค่ไหนฮะตอนนี้ก็อยู่กับอ้ามอึ่งนะฮะใช่ไหมอ้ามอึ่ง
ใช่ครับ
เราจะไปตีโรงเรียนไหนกันดีวะ
ไปบู๊กันเลยนะ
ไปบู ได้
ใช่
จะมีคนหรือเปล่าก่อนก่อนจะตีทุกครั้งนะฮะแนะนำนะครับผมกด Y แล้วก็ไปคำสั่งอาชีพแล้วก็มาระบบปั๊มยากดปุ่มตรงนี้เพื่อกด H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  นั่นเออนี่เราก็จะปั๊มยาได้นะครับผมถ้าเลือดเราลดนะเอ๊ะ ไป แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ คู่ใจแล้วก็ตัวเกมใหม่นะครับผม วี สี่ นะฮะมาแล้วนะครับผมไถเรียวมันๆเลยครับเนี่ย แล้วก็มีมีนี่ด้วยเนี่ยเวลาตีปุ๊บมันก็จะมีพวก damage บอกด้วยเป็นไง โคตรเท่ไปกันเลยน้อง ไปโหลดมันได้นะครับผมใน Discord นะฮะตัว วี สี่ แล้วก็ฝากกดใจด้วย เวลาเราอยากจะไปตีอีกอีกฟากหนึ่งของโรงเรียนนะนี่ว่าไปเมือง แอล เอส นะครับเป็นเมืองหลักปั๊บ
อุ้ยยิงแม่นจัดเราเราก็ยิงแม่นจัดไอ้เหี้ย
มาถึงเวลาแล้วเอ็งมีกรอบปะวะ
ผมไม่มี
แต่กูมีไงคราฟมา มีอยู่ยี่สิบ
เลเวล
อืม อันนี้เกาะเกาะพี่ขึ้นมะเห็นปะ
ขึ้นครับขึ้น
เออไป ลุย แต่มันหน้านี่มันตีไม่ได้ตรงเนี้ยเขาไม่ให้ตี
ฮัลโหลเล่นเปล่า
กระจอก กระจอก
ตามมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเปล่า
เอาเปล่า ไปดิ เอา กดตัวนี้กดตัวนี้กดตัวนี้ เอาโดนมึงอีกแล้ว ชิบหายแล้วกูโดนลุมชิบหายแล้วกูโดนลุม เอ้มาดิ
จะหายไปฟอร์มช่าง Come back to the game
อู้อุ้ยอุ้ยมาดิ
มึงมาละเลงมึงไม่ต้องพูดให้พวกกูพูดเองทำทรงมาฟอร์มช่างไอ้สักแค่ตามเทรนและเอาให้มึงหัวระบม
อู้ อุ้ย มาดิมาดิ วู้ ชุบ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 เดี๋ยวชุบให้ มันมาอีกว่ามันมาอีกว่า ใส่ชอบใส่ชอบ มาดิมาดิ ไอ้อ้ามึงมึงจัดเลย
นะครับ
โอ้ตายเร็วจังอะ
ตรงนี้
ตายเร็วจังอะน้อง พี่เองพี่เอง
เฮ้ยไหวครับ
เฮ้ยอุ้ยโดนว่ะกูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะ โอ้โหตาย อินไม่เท่าไหร่ว่ะเอาจริง ได้ได้เล่นอุ้ยมันเยี่ยวใส่ด้วย
ไม่ยอม
ไม่ยอม โดนแน่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
รอ
cover กูนะมึงยิงเดี๋ยวกู
ได้ครับได้ได้
ด้วยเก้ามมอ่ะจัดไป โอ้ อุ้ย
โอ้ยหมาหมาหมา
อุ้ยหมาตกหมาจมน้ำหมาจมน้ำ
หมาจมน้ำ
ลงมาดิ มันลงจริงเว้ย ขอยิงสวยๆน้อง อุ้ยหลังหลังหลัง โอ้ยโดนน้ำ โอ้ย มันมาอีกว่ะ ยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆรอยิงใกล้ๆ อุ้ยกูโดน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 ไถ ตาย เอาเฮ้ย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 
เดะไปช่วยครับผมอยู่หน้าบลู
มามามาปูมาช่วยมา แตกหนึ่ง แตกสอง
อาวุธผมตีทีเดียวตายอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สวย สวย
ล้ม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 
สวย อุ้ยยิงดิยิงดิยิงดิกูตาย เร็ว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 มาชุบ หลัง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  cover ไว้ cover ไว้เดี๋ยว cover เอง เองก็ cover พี่ สวย วู้
หมด
พอเราไป ครับ
จอกจอก
ทีหลังไม่นอนอย่างนี้นะไว้เจอกัน อี พี หน้าไอ้น้อง
ไอ้แต่จากฝั่งนายแวนฟอร์มช่างวีทูมาเสี่ยงทายว่ามึงจะรอดหรือเปล่าหรือมันจะมีแค่
โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม็กดีฟ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้ว เจอกัน อี พี หน้าจะไปตีโรงเรียนไหนไปดู
อย่าตีผม
สวยหนึ่ง แล้วโคตรจะเท่แต่ผมก็อยากจะใส่มั่งทำไมพี่ใส่แล้วโคตรเทคนิคแต่ผมใส่แล้วไม่ก่อสร้างก็ไม่เข้าใจระบงระบบแต่ผมก็อยากเป็นเด็กช่างโย่ แต่ออนล็อกก็ว่าจากนี้ก็ช่างและใจเย็นกันไปให้ได้อะไรก็ใจกูรักแบบนี้นะ
ล้ม
ไม่จะไปตาย
ล้ม
เย็ดเคแม่งแว้นฟอร์มช่างก็